ไทยรายวัน สุคนธ์ ชัยอารีย์ หลักฐานชี้ชัด ตระกูลฮุน คิดปล้นไทย นายกกร้าวใส่กัมพูชาไม่ยอมให้ใครมาข่มขู่ วันนี้ถ้าเราไม่เคารพกติกา ก็จะไม่ถูกยอมรับจากทั่วโลก ขอย้ำว่า รัฐบาลกับกองทัพไม่มีปัญหากัน ขอให้ทุกคนสนับสนุนกองทัพและรัฐบาลให้เป็นหนึ่งเดียวกัน เป็นการตอบโต้รัฐบาลสองพ่อลูกตระกูลนักรบฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาติเดียวกันมาแล้วในอดีต เป็นภาษาผู้นำประเทศไทยที่ได้ใจประชาชนคนไทยทั่วทั้งประเทศอย่างล้นหลามทีเดียว จึงอยากเสริมความรู้และความเข้าใจตรงกัน ให้คนรุ่นหลังไทยกัมพูชารู้ไว้ด้วยหลักฐานชัดเจน ไทยไม่เคยคิดรุกรานใคร แผ่นดินที่สองพ่อลูกเขมรแดงอ้างว่าเป็นของกัมพูชานั้นเกิดจากสันดานโจรปล้นชาติเขมร ต่อไปนี้คือหลักฐานและข้อเท็จจริงทั้งหมดครับ หลักเขตแดนกรุงสยามกับกัมพูชากั้นชายแดนระหว่างกรุงสยามและกัมพูชาฝรั่งเศส โดยการปักปันเขตแดนระหว่างปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ในสมัยรัชกาลที่ห้า เป็นหลักปูนซีเมนต์สี่เหลี่ยม ปลายดัดแหลม มีข้อความสี่ภาษา ได้แก่ ไทย เขมร อังกฤษ และฝรั่งเศส ปรากฏทั้งสี่ด้าน มีจำนวน เจ็ดสิบสาม หลัก เริ่มต้นหลักที่หนึ่งที่บริเวณ ช่องเกล หรือช่องสงำ ตำบลไซพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ไปทางทิศตะวันตก ตามแนวเทือกเขาบรรทัดลงไปทางทิศใต้ จนกระทั่งสิ้นสุดลงที่หลักที่ เจ็ดสิบสาม บริเวณพื้นที่รอยต่อระหว่างบ้านหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด กับบ้านจามเยียม จังหวัดเกาะกง ประเทศกัมพูชา ปัจจุบันหลักเขตเหล่านี้อายุ หนึ่งร้อยสิบหก ปี นับจากปีที่เริ่มการปักปันเขตแดน ครับ ต้องขอบคุณอย่างสูงกับภาพเก่าที่นำมาประกอบเป็นหลักฐานจากคุณณัฐเสน่ห์ ชัดเจนไหม นักรบเนรคุณปล้นชาติ เชื้อสายเขมรแดง ตระกูล หุ่น ร้อยเล่ห์พันเหลี่ยม คุณพ่อสทรตระกูลชิน ยังอยากร่วมค้ากับพวกมันอีกหรือ สุคนธ์ ชัยอารีย์ สืบจากข่าวรายงาน